สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องอยากพูดเรื่องบ้านกันวันนี้พี่เอกเอาบ้านสไตล์ ทรอปิคอล นะครับมาเล่าให้ฟังอีกหลังหนึ่งก็คือเป็นบ้านหลังนี้พี่เอกรับการ ให้ออกแบบนะครับจากคุณฤาชัยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่มีบ้านพักตากอากาศพี่เอกคิดว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับก็หลังนี้นะครับถ้าพูดถึง detail เรื่อง story ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการออกแบบก็คืออาทางคุณฤาชัยนะครับต้องการให้ออกแบบบ้านสักหลังหนึ่งเป็นบ้านที่เอาไว้อยู่ในช่วงที่ตัวเองเกษียณแล้วเพราะว่าตอนนี้เกษียณมาได้ห้าปีแล้วแล้วก็มีพื้นที่ที่เราทำสวนทำไร่อยู่สิบสี่ไร่นะครับแล้วก็จะกันพื้นที่สักหนึ่งไร่เนี่ยในการที่เราจะเอาเป็นบ้านพักอาศัยแล้วก็มีชีวิตที่ได้ ทำอยู่กับต้นไม้อยู่กับการทำการเกษตรเนี่ยให้มันมีความเป็นธรรมชาติเนี่ยประมาณสัก สิบกว่าไร่แล้วก็ อยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่เอาไว้ อยู่อาศัยได้จริงๆแล้วก็เป็นที่สำหรับให้ลูกๆเนี่ยมาเที่ยวมาหาแล้วก็มีพื้นที่เป็นพื้นที่ของเขานะครับอันนี้คือแนวคิดเบื้องต้นที่เราได้คุยกันในการที่จะออกแบบบ้านหลังนี้ ทีนี้เราเข้า detail กันนะครับว่าพื้นที่สิบกว่าไร่เนี่ยสบายๆเลยนะครับว่าเราจะวางบ้านยังไงจะหมุนบ้านยังไงเนี่ยก็ไม่ค่อยติดในเรื่องของอุปสรรคในการที่เราจะวางอาคารสักเท่าไหร่นักฉะนั้นประเด็นก็คือเรามาดูว่าฟังก์ชันที่ต้องการจริงๆเนี่ยต้องการฟังก์ชันอะไรบ้างก็คือทางคุณฤาชัยนี่ก็ list ฟังก์ชันมาให้เป็นหน้ากระดาษเลยนะครับเราก็นั่งคุยก็นั่งวิเคราะห์กันแล้วก็ มีการพูดคุยกันมีการ video call conference กันแล้วก็ ถามตอบกันนะครับสุดท้ายก็ได้เป็นแบบร่างขึ้นมาณวันนี้คือแบบก็สมบูรณ์แล้วนะครับไม่มีการปรับแก้แล้วพี่เอกเลยนำมาเสนอนะครับตัวแบบบ้านเนี่ยเป็นแบบบ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำโดยที่นะครับตัว ห้องนอนที่เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านของคุณฤาชัยเนี่ยจะอยู่ที่เรือนส่วนตัวเป็นชั้นเดียวแล้วกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสองห้องนอนเนี่ยจะแยกเป็นตัว L ขึ้นมาแล้วก็โดยที่ว่าเอาพื้นที่ข้างล่างที่เรายกสูงขึ้นมาเนี่ยเป็นพื้นที่จอดรถไปเลยแล้วก็ยกบ้านที่เป็น สำหรับเรือนนอนเนี่ยอีกสองห้องข้างบนเนี่ยเอาไว้เป็นห้องนอนอันนี้คือเป็นห้องนอนของห้องนอนคุณลูกอันนี้คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆที่เราได้ วางนโยบายกันไว้ว่าเราจะเดินในในใน way นี้นะครับดูในแปลนชั้นล่างเลยแล้วกันนะครับก็คือ พอเวลาเราคุยในช่วงแรกเนี่ยทาง ทีมงานของแบบบ้านสวยเนี่ยอยากจะทราบความต้องการเบื้องต้นอยากจะทราบว่ารสนิยมเป็นยังไงก็อาศัยว่าทางเจ้าของบ้านนะครับได้ดูคลิปของพี่เอกในหลายๆคลิปแล้วก็ชอบแบบบ้านใน มิติ อย่างบ้านหลังนี้ชอบแบบบ้านที่มีระเบียงกว้างอย่างหลังนี้ชอบสไตล์นี้แล้วก็เอามา mix แล้วก็ให้มันรวมว่าให้มีความเป็น รสนิยมของทางเจ้าของบ้านท่านนี้แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับพื้นที่ที่เราจะเอาไปสร้างใหม่ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับบ้านหลังนี้จึงเป็นบ้านออกแบบระเบียงกว้างๆเพราะว่าชอบระเบียงกว้างแหละก็ชอบพื้นที่โล่งๆนะครับแล้วก็เป็นบ้านสไตล์แบบ สูงวัยนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น บ้านชั้นเดียวเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีพื้นที่รับรองนะครับก็ตรงนี้ก็แยกไปเป็นอีกชั้นหนึ่งฉะนั้นเวลาที่คุณเดินขึ้นมาบ้านเนี่ยคุณจะเจอ บ้านที่มันเป็นส่วนต้อนรับกว้างๆคือเจอระเบียงนะแล้วระเบียงเนี่ยจะอยู่รอบบ้านเลยนะครับจะมีระเบียงด้านหน้าบ้านแล้วก็เปิดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนโถงต้อนรับเลยนะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับมีครัวฝรั่งนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่เป็นห้องนอนเลยฉะนั้นอยู่ตรงนี้ครบวงจรแล้วนะครับไม่ต้องไปไหนแล้วตัวห้องนอนเนี่ยก็มี walk-in closet นะครับแล้วก็มีห้องน้ำ นะครับให้มันเรียบร้อยเลยนะครับฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในห้องนอนเนี่ยแล้วก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแบบครบถ้วนแล้วส่วนเรื่องครัวฝรั่งครัวไทยเนี่ยก็ชิดกัน นะครับก็มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่งอาหารแล้วก็เชื่อมด้วยระเบียงด้านนอกฉะนั้นเวลาที่เราจะขนของพวกของสดของอะไรพวกนี้เข้ามาเราไม่ต้องเข้ามาในตัวบ้านเลยเราเดินขึ้นรถมาปุ๊บเราก็เอาเข้าครัวไทยได้ทันทีแล้วก็เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นครัวฝรั่งครัวฝรั่งเนี่ยก็คือจริงๆก็เป็นแค่เคาน์เตอร์นะครับมีโต๊ะรับประทานอาหารชิดไปเลยครัวฝรั่งเนี่ยบางทีมันจะมี island เนาะตรงนี้ก็สามารถจะประกอบอาหารได้แล้วก็ มีพื้นที่ในการที่ทำอาหารได้มากขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ตรงนี้เราไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามันชิดกับครัวไทยเลยหลังจากนั้นครัวครัวฝรั่งก็คือช่วงที่เราแบบ ปิดครัวไทยแล้วก็เลื่อนเอาอาหารมาไว้ตรงโซนนี้ได้เลยจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปในห้องครัวไทยเพื่อไปหาอาหารนะครับหลังจากครัวไทยก็เป็นซักล้างซึ่งก็เป็นการแยกโซนที่เป็นแบบว่า ลำดับความสำคัญมาว่าเป็นโซนเปียกละซักล้างก็เข้ามาก็เป็นกึ่งเปียกกึ่งแห้งก็คือครัวเนี่ยมันก็ต้องมีการล้างมีการอะไรบ้างซึ่งเป็นครัวไทยเนี่ยมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะอาจจะมีคราบมันคราบอะไรต่างๆตรงนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสมมันอยู่ชิดกันนะครับเวลาล้างเวลาทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ง่ายนะครับก็นี่คือภาพรวมของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สำหรับท่านเจ้าของบ้านเลยเป็นบ้านชั้นเดียวเป็นพื้นที่ที่อยู่แล้วฟังก์ชันเนี่ยมันต่อเนื่องกันโดยที่เราไม่ต้องขยับไปตรงไหนเยอะก็จะใช้พื้นที่นี้เบ็ดเสร็จละฉะนั้นเราอยากอยู่ในบ้านตรงนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ละทีนี้กลับกันถ้าเราไปใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ outdoor ตรงนี้พอออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นโซนที่พี่เอกยกบ้านที่หลังที่เป็นตัว L แล้วยกใต้ถุนสูงขึ้นมาเนี่ยมันเกิดพื้นที่ที่เราสามารถใช้งานใต้ถุนได้ตรงนี้เหมาะมากๆกับบ้านที่เป็นบ้านสไตล์แบบความเป็นไทยนะครับเอาไว้ในสวนเราสามารถจะตั้งโต๊ะง่ายๆเอาไว้นั่งทำงานช่วงกลางวันทำงานอดิเรกได้เอารถมาจอดทำกิจกรรมจะซ่อมรถจะดูแลรถจะปัดกวาดเช็ดถูจะล้างรถตรงนี้ทำได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องมาคำนึงถึงว่า เราจะต้องดูแลยังไงเพราะว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งแล้วเป็นพื้นที่ที่เป็นอยู่ในร่มด้วยตรงนี้พี่เอกก็ทำห้องเก็บของไว้เพราะว่าทางคุณฤาชัยเนี่ยอยากจะให้มีพื้นที่สำหรับเก็บเครื่องมือเกษตรไว้ตรงนี้ก็เป็นการคุยกันตั้งแต่แรกว่าขอห้องที่เป็นห้องเก็บของเอาไว้เก็บพวกเครื่องมือเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็พอต้องการจะขึ้นนอนตรงนี้จะมีบันไดขึ้นมาตรงที่ระเบียง เป็นระเบียงร่วมกันของบ้านหลังที่เป็นชั้นเดียวนะครับแล้วก็ม้วนขึ้นไปเป็นบันไดพับผ้าขึ้นไปเป็นระเบียงบ้านชั้นสองของพื้นที่ที่เป็นตัว L ตรงนี้พอขึ้นมาปุ๊บก็เป็นโซนนิ่งง่ายๆเลยสำหรับพื้นที่ที่เป็นสองห้องนอนตรงนี้ก็คือคุณฤาชัยบอกว่าอยากจะให้คุณลูกๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็เป็นพื้นที่ของเขาให้มีพื้นที่แยกจากส่วนของผมเลยเพราะว่าเขาจะได้รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวพอยุดขึ้นมาเป็นชั้นสองปุ๊บก็มี การแยกเป็นสองห้องนอนโดยที่เราสามารถจะใช้ห้องน้ำร่วมกันได้มีการแชร์ห้องน้ำก่อนเข้าห้องนอนเนี่ยก็มีพื้นที่ระเบียงด้านหน้าเล็กๆแล้วมีโต๊ะเล็กๆนิดนึงสามารถจะเอาไว้ใช้งานร่วมกันได้เช่นตอนกลางคืนเนี่ยอากาศดีก็นั่งคุยกันตรงนี้ได้แล้วพอเข้าห้องนอนพื้นที่ตรงห้องนอนเนี่ยก็มีระเบียงแยกของทั้งสองห้องนอนออกไปทำให้ ตัวห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า มันเหมือนเรามาเป็นบ้านพักตากอากาศจริงมันอยู่บ้านสไตล์รีสอร์ทจริงๆนี่คือแนวคิดของการวาง layout ของ แปลนห้องแต่ละห้องการวางโซนนิ่งของรูปลักษณ์ของอาคารแต่ละโซนมันก็มีที่มาที่ไปพอมันมีที่มาที่ไปแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานตรงนี้ก็คือจบแล้วเราไม่สนว่าบ้านมันจะออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเราสนแค่ว่าคนใช้งานเนี่ย เขาโอเคไหมในส่วนที่มันออกมาสวยไม่สวยเนี่ยเราก็ค่อยมา หาวิธีแก้ไขในหลักของการออกแบบสถาปัตยกรรมอีกรอบหนึ่งแล้วก็บางจุดเนี่ยเป็นจุดที่เป็นจุดอับจุดไม่ดีเงี้ยเราก็พยายามขยับขยายเพื่อให้ทุกมุม ของบ้านเนี่ยมันสามารถจะใช้งานได้จริงๆแล้วก็ไม่เกิดจุดอับเราโดยที่ว่า ถ้าภาษาของผมนะก็คือเรียก dead area ก็คือพื้นที่ที่ทำอะไรไม่ได้แล้วทำออกมาปุ๊บมันสุดท้ายแล้วก็เป็นซอกเป็นอะไรถ้ามันได้รับการปรับได้รับการดูแลนิดหนึ่งมันจะเป็นพื้นที่ที่ใช้งานได้จริงฉะนั้นบ้านแต่ละหลังของพี่เอกเนี่ยมันจะต้องคิดทุกจุดแล้วบางบางท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันเป็นไปได้ยากที่ให้ทุกท่านเนี่ยดูบ้านหลังนี้แล้วชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าบ้านหลังนี้คือทำมาเพื่อคนคนหนึ่งที่อยากให้พี่เอกช่วยดูแลในการออกแบบบ้านให้ฉะนั้นก็ถือว่าครบถ้วนแล้วในการที่เราจะตอบโจทย์ออกแบบบ้านสักหลังหนึ่งเพื่อใครสักคนหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตานะครับตัวรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยคือก็เป็นสไตล์แบบบ้านโปร่งๆง่ายๆพี่เอกทำหลังคาจั่วเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลง่ายๆส่วนวัสดุต่างๆเนี่ยก็ใช้วัสดุที่มันง่ายๆคลีนๆนะครับก็คือเป็นงานคอนกรีตเสริมเหล็กในตัวโครงสร้างนะครับผนังก่ออิฐฉาบปูนคุณจะเลือกอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ว่าผมอยากใช้อิฐมวลเบาอิฐมอญนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับไม่ได้มีประเด็นว่าจะต้องใช้อะไรอะไรดีกว่ากันซึ่งจริงๆว่า อะไรจะดีหรือไม่ดีเนี่ยพี่เอกคิดว่าแต่ละวัสดุมีข้อดีข้อด้อยต่างกันเดี๋ยวเราค่อยไปดูในข้อมูลในเบื้องลึกแล้วกันว่าเราจะเลือกใช้อะไรแต่ส่วนตัวของพี่เอกคือโครงสร้างแข็งแรงเท่านั้นก็จบแล้วแล้วก็ ตัวฟังก์ชันต่างๆลงตัวถือว่าจบแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าหน้าตาของบ้านเนี่ยตัวนี้ พอออกเป็นสไตล์ทรงจั่วแล้วบางทีมันก็แอบมีความเป็นมินิมอลเล็กๆเนาะแล้วก็ใส่พื้นที่ที่มันแบบสีขาวๆเป็นเพลงปิดทับด้วยไม้บ้างเพื่อให้บ้านมันดูไม่เลี่ยนจนเกินไปแล้วพื้นที่ต่างๆเนี่ยคือมันไม่ใช่ปิดซะจนเกินไปนะครับอย่างเช่นพี่เอกพยายามเล่นระเบียงเยอะๆเพราะว่าระเบียงเนี่ยมันช่วยให้บ้านเนี่ยมันมีการรับธรรมชาติเข้ามารับบรรยากาศภายนอกเข้ามาแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเวลามีระเบียงเนี่ย มันก็ต้องมีการสาดของลมและฝนเนี่ยฉะนั้นคือบ้านหลังนี้ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็ต้องรับลมรับฝนบ้างแต่ว่าอ่าก็ต้องดูแลว่าเวลาโดนฝนโดนอะไรจริงมันไม่สาดเข้าไปถึงในห้องก็ต้องยอมเปียกยอมอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสไตล์ของบ้านที่อยู่แบบ พื้นที่เปิดโล่งประมาณนี้นะครับ ตัวหลังนี้พี่เอกเน้น ออกมาทางธรรมชาติธรรมชาตินิดหนึ่งแล้วก็ออกแบบหลังคาที่มันดูแลง่ายๆป้องกัน การรั่วซึมในอนาคตนะครับเราใช้พวกระแนงในบางจุดเพื่อให้บ้านเนี่ยมันไม่โล่งจนเกินไปตัวหลังคาตัวราวระเบียงต่างๆก็ใช้ให้มันโล่งๆตัวครัวไทยห้องเก็บของเนี่ยก็เราคุยกันในทุกจุดว่าตรงเนี้ยจริงๆเราต้องการให้ห้องเก็บของมันไม่อับจนเกินไปก็แอบใส่ตะแกรงเหล็กฉีกเข้าไปบ้างแล้วก็ประตูก็ไม่จำเป็นต้องประตูปิดนะครับก็เป็นประตูแล้วก็ประตูโครงเหล็กแล้วก็ใส่ตะแกรงเหล็กฉีกเข้าไปนะครับส่วนที่เป็นตัวบ้านจริงเราจะเน้นตรงไหนที่เป็นกระจกกว้างๆสามารถจะเลื่อนเปิดแล้วให้เป็นช่องเปิดกว้างๆได้อันนี้ก็พี่เอกก็ใส่ลงไปในดีเทลในเรื่องของการออกแบบซึ่งตรงเนี้ย การคุยในแต่ละขั้นตอนมันมีมันมีลำดับขั้นในการคุยในการออกแบบอยู่ซึ่งจริงพี่เอกก็ไม่สามารถจะอธิบายในทุกจุดที่เราเอามาคุยกันประมาณสักสิบกว่านาทีนี้ได้นะครับอันนี้คือภาพรวมของบ้านหลังนี้คืออยากให้มันโปร่งมันโล่งแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆมันตอบโจทย์กับทางท่านเจ้าของบ้านแล้วก็อยู่ในพื้นที่สิบสี่ไร่โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าจะมีโจรขโมยเข้ามาเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีพื้นที่เหลือเฟือที่เราจะโปรเทค การที่จะเข้ามาในพื้นที่นี้ได้มันก็ต้องผ่านอะไรเข้ามาพอสมควรฉะนั้นบ้านตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะเปิดโล่งได้ นะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับส่วนพื้นที่ที่ออกแบบบ้านหลังนี้สรุปดูพื้นที่ทั้งหมดเลยอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยหกสิบตารางเมตรนะครับอันนี้ราคาค่าก่อสร้างเนี่ยพี่เอกจะขออนุญาตใส่ไว้ในใต้คลิปนะเป็นคำอธิบายใต้คลิปเพื่อที่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งพี่เอกจะจะได้อัปเดตให้ว่าเวลาที่มันเวลามันเลื่อนไปแล้ว วัสดุต่างๆมันขึ้นเนี่ยพี่จะได้พี่เอกจะได้ใส่เข้าไปให้มันเป็นในเรื่องของการอัปเดตมากที่สุดนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนในหลายๆมิติแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องแบบบ้านสวยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงานทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ